สวัสดีครับท่านผู้ชม คลิปนี้มาพูดถึงกว่าไทยจะได้ เอฟ สิบหก เอ บี ให้ฟังกันนะครับ ช่วงหลังสงครามเวียดนามก็ ทางเวียดนามนี่ได้มีเครื่องบินมิกยี่สิบเอ็ดประจำการอยู่จำนวนมากนะครับ ประมาณ หกร้อย กว่าลำ แล้วก็มีเครื่องบิน เอฟ ห้า เอ บี แล้วก็ E ซึ่งสหรัฐได้ทิ้งเอาไว้นะครับ ขนกลับไปสหรัฐไม่หมดหลังจากที่ถอนกำลังออกจากเวียดนามใต้อีกประมาณ หนึ่งร้อย กว่าลำ ในขณะที่ไทยมีเครื่อง เอฟ ห้า เอ บี และ อี เอฟ อยู่ประมาณ ห้าสิบ กว่าลำเท่านั้นเอง ซึ่ง เหตุผลดังกล่าวก็ทำให้ต้องจัดหาเครื่องบินที่มีความสามารถสูงเข้ามาเพิ่ม ไทยก็เลือก เอฟ สิบหก เอ บี ซึ่ง พันธมิตรที่ใกล้เคียงกับสหรัฐนี่ก็ได้ทำการจัดหา เอฟ สิบหก เอ บี เข้าประจำการไปหลายประเทศมากแล้วนะครับ ซึ่งก็มียอดการผลิตเยอะแล้ว แล้วก็รุ่น ซี ดี ก็กำลังจะออกมา ตอนที่ไทยเสนอขอซื้อ เอฟ สิบหก เอ บี ทางสหรัฐก็ไม่ยอมขายนะครับ ไม่ใช่ว่าขายเลย โดย ทางนั้นเขาก็พยายาม ยื่นข้อเสนอว่าไทยอาจจะยังไม่เหมาะสมกับการใช้ เอฟ สิบหก เอ บี เพราะมันแพง ก็นำเสนอเครื่องบินอื่นให้ก็คือรุ่น เอฟ ห้า จี หรือที่ถูกกำหนดชื่อใหม่ก็คือ เอฟ ยี่สิบ Tiger Shark ซึ่ง เอฟ ยี่สิบ Tiger Shark ก็รูปร่างหน้าตามันก็จะเหมือนกับ เอฟ ห้า อี เพียงแต่ว่าเครื่องยนต์เนี่ย เอฟ ห้า อี มีสองเครื่องยนต์ แต่ว่า เอฟ ยี่สิบ นี่มีหนึ่งเครื่องยนต์ เพียงแต่ว่า เอฟ ยี่สิบ เครื่องยนต์มันเป็นเครื่องยนต์ที่ใหม่กว่า แล้วก็ระบบการทำงานต่างๆ ภายใน เอฟ ยี่สิบ ก็จะดีกว่า แต่ทางไทยไม่ได้เลือก เอฟ ยี่สิบ เพราะสหรัฐอเมริกายังไม่ซื้อเข้าประจำการเลย แล้วไม่มีประเทศไหนที่ซื้อเข้าประจำการ ก็กลัวว่าซื้อมาแล้วเนี่ยต่อไปไม่มีอะไหล่ใช้ หรือต่อให้มีอะไหล่ก็แพง เพราะเป็นประเทศเดียวหรือเปล่า ถ้าซื้อไป ผลสุดท้าย เอฟ ยี่สิบ ก็ไม่เกิด คำว่าไม่เกิดในที่นี้ก็คือไม่มีใครซื้ออีกเลย โครงการ เอฟ ยี่สิบ ก็ถูกพับไป ซึ่งในขณะนั้นเนี่ย Northrop ซึ่งเป็นบริษัทผลิต เอฟ ยี่สิบ ก็หวังมากว่าประเทศไทยจะสั่งซื้อ แต่สุดท้ายประเทศไทยก็ไม่ได้สั่งซื้อด้วยเหตุผลดังกล่าว หลังจากนั้นไทยยืนยันว่าจะเอา เอฟ สิบหก เอ บี สหรัฐก็ยังไม่ขายอีก แต่นำเสนอเอา เอฟ สิบหก รุ่นนี้ไปแล้วกัน ก็คือรุ่น Export รุ่น Downgrade ก็คือเขาเขากำหนดว่ามันเป็น เอฟ สิบหก รุ่น สิบหกทับเจ็ดสิบเก้า หน้าตาเหมือน เอฟ สิบหก เลย มันก็คือรุ่น เอฟ สิบหก downgrade นั่นแหละ เพราะว่าระบบต่างๆคล้ายกัน แต่มีประสิทธิภาพไม่เท่ากับ เอฟ สิบหก เอ บี และที่สำคัญก็คือเครื่องยนต์มีกำลังขับน้อยกว่า เอฟ สิบหก เอ บี ซึ่งพอมาพิจารณาแล้วไทยก็ว่ามันก็มีคุณสมบัติไม่ตรงตามต้องการ ก็คือดีกว่า เอฟ ห้า อี ไม่มาก ก็เลยยืนยันกลับไปใหม่ว่าเนี่ยจะเอา เอฟ สิบหก เอ บี สุดท้ายสหรัฐก็อนุมัติ ซึ่งในขณะนั้นนี่พันธมิตรที่ใกล้เคียงนี่เริ่มได้รับ เอฟ หก ซี ดี แล้ว และเครื่องยนต์ เอฟ สิบหก ซี ดี เนี่ยมันดีกว่าเครื่องยนต์ เอฟ สิบหก เอ บี พอเครื่องยนต์ เอฟ สิบหก ซี ดี ที่ที่มันเหนือกว่าดีกว่าเนี่ยทางไทยเห็นแล้วเนี่ยไทยก็เลยแก้ลำด้วยว่าซื้อ เอฟ สิบหก เอ บี แต่ไม่ซื้อเครื่องยนต์ อันนี้เป็นโครงการเดียวที่ไม่ซื้อแบบไม่มีเครื่องยนต์เรือดำน้ำนี่ไม่ใช่นะเรือดำน้ำมีเครื่องยนต์นะอย่าเข้าใจผิดเข้าใจสื่อที่แบบไม่มีความรู้ไม่รู้ความจริงแล้วมาบอกซื้อเรือดำน้ำไม่มีเครื่องยนต์ไม่ใช่ มีมีหมดเพียงแต่ว่าเครื่องยนต์มันไม่ตรงปกมันไม่ตรงสเปคมันไม่ใช่แบบที่ต้องการในในเบื้องต้นขอเปลี่ยนเป็นแบบนี้ได้ไหมเพราะมันมีปัญหาหนึ่ง สอง สามว่ากันแต่สำหรับไทยเนี่ยซื้อเครื่องไม่มีเครื่องยนต์สุดท้ายไปออเดอร์เครื่องยนต์ต่างหากเอาเครื่องยนต์ที่ใส่ใน เอฟ สิบหก ซี ดี นี่แหละ ซื้อแล้วก็มาใส่ใน เอฟ สิบหก เอ บี ของไทยไทยมันก็เลยเป็น เอฟ สิบหก เอ บี รุ่นที่มีเครื่องยนต์ของ ซี ดี เข้ามาจนสหรัฐอเมริกาบอกว่าต่อไปไม่ให้ซื้อแยกแบบนี้แล้ว ถ้าซื้อก็คือซื้อไปทั้งทั้งชุดครบเซตไปเลยก็เนี่ยก็เป็นที่มาที่ไปเผื่อบางคนไม่ทราบ ก็จึงนำมาเสนอให้ทุกคนได้รับทราบกันโอเคขอบพระคุณมากครับโปรดติดตามคลิปต่อไปนะครับเป็นเรื่องของ เอฟ สิบหก กับกิฟเพนที่เชียร์กันนักกันหนาเนี่ยบางวันยูทูบเบอร์ก็ออกมาบอกเนี่ยไทยสั่งซื้อ เอฟ สิบหก แล้วอีกวันต่อมาก็บอกไทยมีแผนที่จะสั่งกิฟเพนช่องนี้ไม่นำเสนอ แบบนี้นะครับก็คือเอาแต่ยอดวิวนี้ โดยที่แบบไม่มีความรู้หรือมีความรู้แต่เจตนาที่จะทำยอดวิวอย่างเดียวเอาสนุกเพราะยูทูบเบอร์ไม่มีสิทธิ์มาสั่งซื้อแล้วก็ใช้ บอกว่าไทยซื้อซะด้วยถ้ายูทูบเบอร์จะซื้อได้ก็โน่นนะครับพลาสติกจำลองเนี่ยซื้อไปเถอะจะเอา เอ บี เอฟ สามสิบห้า เอายานอวกาศอะไรก็ซื้อไปโอเคขอบพระคุณมากครับสวัสดีครับ